แหม นั่งชื่นชมของใหม่ท่าทางจะโดนไม่หนักกะดิแพงไง
อืม โดนอะไร
นี่ไงผ้าพันคอนี่โอ้โหดูแพงเนี่ย
บ้า นี่ของไทยเลยนะ ผ้าไหมไทยแท้ๆเลยไม่แพงนะจ๊ะ
เออ จริงดิไม่แพงเหรอผ้าไหมไทยผ้าอย่างนี้เนี่ยนะไม่แพง
นี่ตอนนี้นะนักวิจัยเนี่ยเขากำลังคิดค้นปรับปรุงพันธุ์ไหมไทยให้ดีขึ้นกว่าเก่าด้วยอ๋อ
อ้าวเอาแล้วของเก่าไม่ดีเหรอ
อยากรู้ไปดูดีกว่า
ไหมพันธุ์ไทยพื้นบ้านเรานะครับผลผลิตมันต่ำมากทั้งในด้าน ความน้ำหนักของรังไหมต่อรังนะครับแล้วก็ความยาวของเส้นใยไหมต่อรังนะครับซึ่งอันนี้ก็มีผลโดยตรงต่อผลผลิตของรังไหมคือทำให้เราได้น้ำหนักน้อยเพราะฉะนั้นเราจะสร้างไหมพันธุ์ไทยลูกผสมพันธุ์ใหม่เนี่ยเราจึงต้องเลือกไหมพันธุ์ไทยพื้นบ้านเราเนี่ยนะเป็นแม่แล้วผสมกับไหมพันธุ์ต่างประเทศมันก็จะมีความทนทานและเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมในเขตบ้านเรามากกว่า การที่มีพันธุ์ไหมที่หลากหลายพันธุ์ขึ้นจะทำให้เกษตรกรได้เลือกใช้พันธุ์ที่เหมาะสม เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการเลี้ยงไหมพันธุ์ใหม่นั้นและก็ขายรังหรือขายเส้นใยท้ายสุดนี้เราก็จะได้ไหมพันธุ์ไทยลูกผสมรังสีเหลืองพันธุ์ใหม่ของไทยครับ
โอ้โหชอบอ่ะเจ๋งด้วยอ่ะอยากให้นักวิจัยเนี่ยคิดอะไรดีๆอย่างนี้ได้เยอะๆเลยอ่ะครับ
ใช่เราก็จะได้ช่วยกันอุดหนุนพี่น้องชาวหม่อนไหมด้วยนะคะแล้วก็จะได้ผ้าไทยเนี่ยคุณภาพดีๆ
ใช่แล้วนะครับแล้วคุณผู้ชมล่ะครับทราบหรือเปล่าครับว่าสีที่เป็นเอกลักษณ์ของไหมไทยเนี่ยคือสีอะไรครับ
ถ้าทราบคำตอบแล้วนะคะก็ส่งมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะทางรายการจะมีของที่ระลึกมอบให้ด้วยค่ะสนับสนุนรายการโดยสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชน